โอเคครับทุกคนครับวิดีโอที่แล้วเราก็ทำการอยู่ไอ เราก็วางแบบว่าเป็นพวก พื้นนะครับพื้นร้านขายของเป็นที่เรียบร้อยนะ วิดีโอนี้ผมจะไปซื้อของนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้เขามาส่งที่หน้างานเลยแล้วกันนะครับผมไป หรือว่าจะไปซื้อเองดีวะ เดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้อ๋อบ้านเราก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า เดี๋ยวไปเอารถ เอาเป็นหัวลากสีอันนี้ดีกว่า เฮ้ยมึงจะวัดทาวิลไปทำไม มันก็ต้องไป อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอาละผมก็จะทำการ เช่ารถนะครับ ไม่ต้องเช่าหรอกซื้อแม่งเลย โคตรจนอ่ะแบบนี้โคตรจนอ่ะ เอาไม่ต้องเช่าไม่ต้องเช่า จะเช่าทำไมจะซื้อ ก็จะออกนะผมซื้อสดนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นรถตัวนี้เลยแล้วกันนะรถคันนี้นะครับ ซื้อสดเลยแล้วกันนะผม สแกนเนียนะอุ้ยไม่ใช่สแกนเนียนะครับผม นะ 70,000นะครับท่านผู้ชมครับไม่แพงสักเท่าไหร่นะ ก็ ไม่ก็แพงนะ ไม่แพงครับหัวลากเราก็มีเยอะนะครับผมมีเยอะ โอ้โหนั่นหัวลากก็จอดอยู่นั่นนะ ผมไม่แน่ใจว่าในบ้านเรามีหางหรือเปล่าโอเคมีนะผม โอ้ยมันเต็มว่ะท่านผู้ชม เต็มเฉยเลยเลยวะ อันนี้ไปคืนบ้า รถทำถนนคืนบ้า คืนบ้า อันนี้เข้าบ้านป้า ตืดๆอันนี้ออกมา ชูแวบโอเค ไปที่บ้านครับผมโอเคบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย ไปที่บ้านนะครับไปที่บ้านครับผมมา ชูแวบเดี๋ยวจะไปเอาของมานะครับท่านผู้ชมไปเอาของมาลงเนาะ ไป มีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับตรงนั้น ไม่รู้เติมได้หรือเปล่านะ ไม่รู้เติมได้หรือเปล่านะปั๊มน้ำมันอะ ที่ซื้อของอยู่โอ้โหโคตรไกลเลย ป้า ผมต้องเอามาเยอะมากนะครับทุกคนผมต้องเอาของมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับอ๋อเติมได้นี่ว่าเมื่อกี้ขึ้นกดตัววายด้วยแม่โคตรดีโคตรดีแมงอะไรมันอยู่ไม่วะเนี่ยแล้วแมงบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหไปครับป้า เอางี้เดี๋ยวขาไปผมว่าไปขากลับเดี๋ยวผมขับกลับแล้วกันเนาะท่านผู้ชมมันจะได้ประหยัดเวลานะครับท่านผู้ชมครับแม่ โอเคครับผม ตืดตืดตืด มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วโอ้ยปิ้ว เฮ้ยเป็นอะไรปะเนี่ย เฮ้ยผมเป็นอะไรอ่ะท่านผู้ชมแม่จริงๆเลยเชียวเฮ้ยไม่ใช่ โอเคครับผมก็พี่เต็มคันรถเลยพี่ จัดไปนะสีน้ำตาล1สีขาว3สีน้ำตาล3น้ำตาลเข้ม1สีไม้5สีเทาเอ้าดันขึ้นไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ดันขึ้นไม่ได้ สีหญ้าโอ้โหต้นไม้อีก10แม่มาเดี๋ยวเอาหน้าต่างหลังขุดมาขุดซะเลย โอเคขึ้นรถให้เรียบร้อยนะครับผมชึบ 30,000 กว่าบาท 32,000โอ้เต็มลำเลยว่ะ ไปแล้วขับไปนะครับทุกคนมันไม่น่าจะเกินใจเราหรอกนะ อ๋อไปวิ่งเส้นนู้นดีกว่า ไปเป็นวิ่งเส้นริมดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมาทำนะครับเนี่ยตรงนี้ไม่นานหรอกเนี่ยว่างๆอย่างเงี้ย ไม่เหลือหรอก อันนี้ก็มาทำเรียบร้อยแล้วดูรีแพร์ยังอยู่เลยน่ะ รถไฟกำลังเข้านะครับผม เดี๋ยวถนนเส้นนี้ก็มาซ่อมเนี่ยอีกไม่นานหรอกนะคูคาคาอย่างเงี้ย โอ้ยประสานงานเต็มๆประสานงานเต็มๆเลยขอบคุณครับขอโทษครับพี่ ไป หลบหน่อยครับหลบหน่อยเอาภายในหน่อยแล้วกันนะครับอุ้ยไม่มีรถเลยเว้ย วิ่งเลนนี่ชิวๆเลยไม่มีรถเว้ยอู้ชิวจังเว้ยมีรถแล้วเข้ามีรถแล้วเข้า มีรถแล้วเข้าเลย สบายครับสบาย อู้นู่นรถไฟวิ่งข้างบนหน่อยเห็นไหมน่ะ วิ่งคล่อมเลนไปเลยครับผมรถไม่ชนเราหรอกนะครับเพราะว่ารถเขาจะวิ่งซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายชิดขวานะครับผม ชิดซ้ายชิดขวานะครับ ตีวงแล้วก็ดีฟนะครับผมนี่เป็นไงโอ้โห สุดยอดโอ้ดูภายในของรถเลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ยขึ้นได้ปะเนี่ย ติดเฉยเลยวะ โอ้ยผมก็ไม่รู้ไงว่ามันมีคันนี้จอดอยู่ คือรุ่นนี้มันสวยนะแต่ว่าแหมถ้าพวงมาลัยเล็กกว่านี้ดีมากเลยนะพวงมาลัยมันใหญ่เกิน นะผม พวงมาลัยมันใหญ่ไปนะครับทุกคน โอ้โหของลงเยอะมากเลยนะน่ะท่านผู้ชม ไม่รู้มีอะไรบ้างเนี่ย แต่ว่าผมจะไม่ได้ลงนะผมจะตัดมาผม เพื่อให้มันกระชับหรือว่าจะดูลงอ่ะดูลงสักหน่อยก็ได้ไหม สัก 2-3 ชิ้นนะ ไป ดูลงสัก 2-3 ชิ้นนะผมวันนี้ก็เอาของมาลงนะทุกคนนะครับ ของมันลงครับเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเปิดฝาข้างเลยแม่รออะไรมาเถอะ มา เปิดฝาท้ายได้ปะเนี่ย เอา JCB นะครับ โอ้โหมันให้เราไปซื้อไอ้นั้นอีกว่ะ เอาไม้มาลงก่อนโอ้โหไม้แม่งอันไหนวะไม้อะ ไม้เล็ก มันให้ไปเอาอันใหญ่ๆอีกอะที่โรงงานไม้อะอันนี้มี ที่โรงงานไม้อะทุกผู้ชม เหมือนกับว่าจะเอามาประกอบเป็นร้านอะคือตรงนี้เขาจะทำเป็นแบบว่า เป็นร้านไม้เลยอะนะครับผม ร้านค้าไม้เอ้ยร้านค้าที่เป็นไม้อะท่านผู้ชม โอ้โห นะครับผมเป็นร้านเหมือนร้านขายอาหารน่ะร้านขายส้มตำอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม นะครับผมตรงนี้นะ ก็คือจะเต็มเลยนะครับผม ช่วย วางของไป คือวางของป้าวางของป้าแล้วมันเปิดไฟทำไมวะเนี่ย ปลูกต้นไม้อีกแล้วเหรอเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยของมันก็เยอะเยอะเต็มคันรถเลยโอ้หนอ โอ้ว้าว เดี๋ยวเอานี้ลงก่อนนะครับเอานี้เอาขยับอันนี้ ติ้งดิ โอ้โหมึงติ้งยังไงเนี่ย ติ้งอย่างดีแต่ว่าไม่ลงล็อกอะไรของมันวะเนี่ย ลงล็อกด้วยดิ ไม้ยาวนะครับไม้อันยาว เหมือนทำเหมือนเสาอะตัวเนี้ย ตัวที่เราจะไปเอาก็เป็นไม้พื้นนะครับทุกคนนะครับไม้พื้น เดี๋ยว ไม่รู้ว่าวิดีโอไหนวะไปเอาวิดีโอนี้เลยไหม วิดีโอนี้มันก็เต็มมาดิ ปึ๊บไม้พื้น แล้วก็ ม้วนนะครับแล้วก็ท่อด้วยเหรอ มีท่อน้ำด้วยนะครับโอ้โหน่าจะมีงานขุดว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาหน้าตักแล้วขุดก็ได้เอารถเล็กอะถ้าเอารถเล็กขุดอะมันจะได้ มีท่อด้วย ช่วยมีท่อด้วยนะแม่ว่าจะลงของนิดหน่อยนะเนี่ยเล่นซะหมดเลย โอเคเพราะฉะนั้น ตัดโอเคของเล็กผมลงหมดแล้วนะครับทุกคน แล้วก็เหลือของใหญ่นะครับมาปะมีของเล็กของใหญ่ด้วยเฮ้ย มันมีเยอะจริงๆเว้ยเย็ดระบบปิดอัตโนมัติ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวผมเอารถลบก่อนนะ สวัสดีครับพี่ขอยืนด้วยนะครับขอจอดด้วยนะ <laughs> ขอจอดด้วยนะครับขอจอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเอาของนะท่านผู้ชมนะ ไปเอาของนะครับที่ลงเรื่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ วิดีโอนี้ก็ขนของอย่างเดียวเนาะ นู่นนะครับไปลงเรื่อยเลย ของมีเยอะอยู่นะครับผมถ้าเอามาหมดได้ก็เอามาหมดเลยนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับผมก็เดี๋ยวจะปิดวิดีโอไว้สัก10 นาทีแล้วกันนะท่านผู้ชม สัก10 นาทีแล้วกันนะใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็มาเล่นขำๆมาดูกันเพลินๆนะใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับผมไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ในไซส์ไหนวะไซส์ C นะครับผม เอาไซส์ C ไปก่อน ไซส์ C นะครับท่านผู้ชมเริ่มดูเป็นโอ้ยลด 7% นะว่ะ โอ้โหเอาไปหมดเลย เนาะใช่ไหม เอาไปหมดเลยเนาะ นะครับผม ปั๊บ โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมเดี๋ยวปิดวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวดูกันต่อวิดีโอหน้านะครับในการยกนะครับผมสวัสดีครับ บาย